ทางคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีครับก็ได้โพสต์ภาพนะครับการหารือกับพรรคร่วมรัฐบาล รวมถึงหัวหน้าพรรคนะครับที่โรงแรมโรสวูดนะครับพร้อมกับระบุว่าประเทศชาติเนี่ยต้องเดินหน้าไปข้างหน้า สามัคคีประเทศไทย รวมพลังผลักดันนโยบายแก้ปัญหาเพื่อประชาชนครับแล้วก็มีการขอบคุณคณะกรรมาธิการขออภัยครับคณะกรรมการบริหารและสมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลทุกคนนะครับที่มีมติและก็ประกาศแนวทางสนับสนุนรัฐบาล ร่วมกันเพื่อเป็นการสร้างเสถียรภาพทางการเมืองนะครับ แล้วก็รับมือต่อภัยคุกคามความมั่นคงจากต่างชาติจากภายนอก และขับเคลื่อนนโยบายแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ในช่วงเวลาที่รัฐบาลกับกองทัพมีจุดยืนร่วมกันนะครับ ยืนยันว่าหลักการประชาธิปไตย ปฏิบัติหน้าที่ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ และความ รวมพลังสามัคคีนะครับ ความเป็นหนึ่งเดียวของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจะเป็นหมุดหมายสำคัญในการผนึกกำลังของคนไทย ก้าวผ่านสถานการณ์อ่อนไหวนี้ไปได้อย่างมั่นคงนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการปกป้องอธิปไตยธำรงไว้ซึ่งเกียรติยศศักดิ์ศรีของประเทศชาติและประชาชน เชื่อมั่นว่าไม่มีภัยคุกคามใดจะเหนือกว่าพลังสามัคคีของคนไทย รัฐบาลนะครับขอทำงานหนักร่วมกันด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อประชาชนไทยนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ท่านนายกอิงนะครับ ก็ได้โพสต์ไว้หลังจากที่มีการ หารือกันในเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ